จุกะแม่เอาบอกกะโอนแล้วเรารอเรียกเอื่อย
ลูกอะ
ฟังพี่กับพ่อฟังพี่
ไปเลยไปเลยไปเดี๋ยวนี้ไปทำแม่
บักบักโดหรือวันไหมดูเบิ่งดี
มันมันมันสิกัดค่ะเนี่ย
ๆบักโดหรือวันไหมดูเบิ่งดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของยีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะหมู่บ้านตอนแรกๆเนาะค่ะช่วงกินหมูกระทะแล้วค่ะพี่น้องอยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งอีหลาอุ๋งอิ๋งกับน้องวันใหม่ก็ได้มานั่งไลฟ์สดกันค่ะ พี่น้องก็ได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขนาดเลยค่ะ เสียดายแต่ไฟมันตกเนาะค่ะเน็ตบ่เป็นใจเน็ตหลุดหลายเทื่อค่ะพี่น้องไลฟ์แป๊บเดียวเองขึ้นไลฟ์แค่แป๊บเดียวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจตั้งหกพันกว่าค่ะพี่น้อง เพราะเน็ตหลุดก็หายไปหลายค่ะพี่น้องเน็ตมาอีกที่หนึ่งเชื่อมต่อได้อีกที่หนึ่งก็เหลือ ประมาณสี่พันแต่แค่แป๊บเดียวก็ขึ้นหกพันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเหมือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กระถาลูกสาวทั้งสองอยู่ค่ะ ในสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขนาดเลยค่ะหมู่บ้านนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพกันค่ะ
ประโอน
โอนปะโอน
เออ
บองบองปะโอน
เออกรุบกรุบคะเนีย
กรุบกรุบคะเนี่ย
เลิศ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 เนียงชะมอ
ยังชะมอ
ซื้ออย่างนะ
ชื่อรัตนาพร
ซื้อหนึ่งก็ได้ตาก็ได้ นี่นะจ้าพลอยแม่
พี่เจ้าพ่อพ่อแม่แม่
ไม่ต้องเว้าน้
เบาน้ำเน่
ำเออโอ้เนาะพ่อบ่าวใต้จดให้เราอยู่นะคะ ยี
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 มันเป็นคำอุทานไหมจ๊ะยี
ยี
แมนค่ะ
เออ
โอ้อย่างจะกัดเจ็บอย่างสันเด้จุงกะเนียงคีทาจุงกะจ้า
จุงจุงกาเฮียงชัน
เย้สะดอยเต
เยสเลยเต
เน่
แปลว่าอหย่าง
อีหยังอีหยังนี่
ยังต่อ
วัน
มาบี เยสโนเต
หยา
ยาสโนเต
โยพ่อพ่อแม่เขามาดูอะไรกันเยอะแยะคะเนี่ย
เอ๊ะวันแม่เขามาดูอะไรกัน
จุกะแม่เอาบอกกะโอนแล้วเรารอเรียกเอื่อย
ลูกอะ
ฟังพี่กับพ่อฟังพี่
ไปเลยไปเลยไปเดี๋ยวนี้ไปทำแม่
บักบักโดหรือวันไหมดูเบิ่งดี
มันมันสิกัดค่ะเนี่ย
ๆบักโดหรือวันไหมดูเบิ่งดี
ระวังหนูก็มา
น่าจะบุเป็นบักดูแล้วเนี่ย
เน่
อาการมันเห็นปุ๋ย
ๆอุ้ย
เอ้าเขาเรียกไม้ตรงก้อย ช่วยด้วย
ไฟดับ
ช่วยเขาช่วยด้วยไฟดับโอ้เน็ตเน็ตก็มุนติวติวด้วยเอาเปิดให้คุณแม่
โอ้คนกำลังเบิ่งหลาย ๆ
เอา
ใช่
กำลังไล่สดอยู่ดีๆ
ใช่ได้แล้วแต่ว่าโอ้โอ้คันนี้เชื่อมต่อแล้ว
เน็ตหลุดค่ะ
โอเค
คันเนี้ย เชื่อมต่อเราเลย
โอ
โอ้
โอเคเกือบเกือบไม่มา
เกือบไม่มา
โยไฟกระดับโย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 
เกือบไม่มา
แต่ว่ามันหมุนติวติวโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
เลิศเลิศเลิศ
อุ้ยแต่ว่ามันลดสี่พันถึงไหม อุ้ยอุ้ยคันนี้คันนี้
อะไรนี่สไลด์สไลด์นี่
เอิ้นพ่อพ่อแม่แม่แชร์กันมาไหมลูก
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ได้ทั้งความม่วนแล้วก็ความน่ารักจากลูกสาวทั้งสองคนเนาะค่ะ นอกจากนั้นก่อนนอนพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังได้ความซึ้งอีกพี่น้องก็ได้ซึ้งก่อนนอนกันอีกค่ะ หลังจากเห็นโพสต์ของน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องน้องวันใหม่ก็ได้โพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้องว่าเอามือน้อยๆมาสะกิดหัวเราเบาๆแล้วบอกว่านอนนะ พอบอกเสร็จก็เอามือค้างไว้ตรงหน้าผากและหลับไปเลยแฮชแท็กป้าอิงของอ้วงแฮชแท็กฝันดีนะทุกคนค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะหลายคนเนี่ยซึ้งมากค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็สีน้ำตาไหลเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่หลายคนก็เข้าไปกดหัวใจกดไลค์ให้รัวๆเลยค่ะพี่น้องห้าพันหกพันแล้วค่ะ นอกจากนั้นยังเข้าไปคอมเมนต์อีกมากมายเลยค่ะพี่น้องนี่แหละเนาะค่ะ โอกาสดีค่ะพี่น้องเป็นโอกาสดีของน้องวันใหม่ค่ะค่ะพี่น้องหลายคนกับบ่ได้รับโอกาสดีๆแบบน้องวันใหม่เนาะค่ะพี่อุ๋งอิงแม่หน่อยพ่อนนท์แม่บีพ่อการชัยแล้วก็หลายๆคนในวงค่ะพี่น้องให้ความรักความเมตตาค่ะ ช่วงพักหรือเป็นบ้านเดินทางหรือเป็นบ้านพักแรมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เนาะค่ะพี่น้องแล้วน้องวันใหม่ก็ได้ไปพักอยู่ที่บ้านพี่อุ๋งอิงค่ะพี่น้องก็ได้รับความรักได้รับการดูแลจากพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ อยู่บ้านพี่อุ๋งอิงเนาะค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้รับความเมตตาจากพี่อุ๋งอิงแม่หน่อยอีกค่ะ พี่น้องเป็นบุญวาสนาของน้องวันใหม่อีหลีเนาะค่ะ พี่น้องตอนนอนก็ยังได้ไปนอนข้างเอื้อยอีกค่ะ พี่น้อง ตึงจะมีเจ้าคนที่ได้นอนกับไอดอลของเจ้าของขนาดนี้ค่ะพี่น้องก่อนนอนเอื้อยก็ยังได้เอามือมาแตะแล้วก็บอกให้นอนค่ะพี่น้องแสดงว่าพี่อุ๋งอิงเนี่ยฮักและก็เมตตาน้องอีหลีค่ะพี่น้องเป็นตาฮักหลายเนาะค่ะ จนพ่อพ่อแม่แม่หลายคนก็บอกว่าน้องวันใหม่เป็นคนที่มีบุญวาสนาอีหลีที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะพี่น้อง จนบางคนก็บอกว่าที่นี่ล่ะเอื้อยกับน้องสิโตติดกันเป็นปาท่องโก๋ค่ะพี่น้อง จนยาวเป็นตะเบิงเองค่ะพี่น้องยาวเป็นตะเบิงเพชรบ้านแพงก็ยังได้เอาภาพความน่าฮักของเอื้อยกับน้องค่ะ ไปโพสต์ในเพจของเจ้าของคือกันค่ะเพิ่นก็ได้เขียนแคปชั่นว่า พี่กับน้องไปไสไปด้วยกันแบบน่ารักน้องงับค่ะรักอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเอื้อยก็เอ็นดูน้องน้องก็ดูแลเอื้อยกับพี่น้องในหลายๆช่วงหลายๆโอกาสเนาะค่ะบ่
ฝากดูหมอลำเบบีด้วยนะ
หมอลำเบบี
ของก็ถามหน้าเพราะอะไรล่ะ ไม่ยาก
ค่ะก็เป็นตาฮักค่ะค่ะพี่น้องสองคนเอื้อยน้องเนาะค่ะ สำหรับมื้อแลงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะพี่น้องสถานที่เก่าที่ได้เลื่อนมาเพราะว่ามื้อที่จะไปแสดงตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องฝนตกบ่สามารถทำการแสดงได้ค่ะก็เลื่อนมาเป็นมื้อแลงนี่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ